ผมคิดว่าราคานี้สะเทือนวงการบ้านน็อคดาวน์อย่างแน่นอนนะครับ วงการบ้านน็อคดาวน์ต้องถล่มทลายเมื่อเจอคอนเทนเนอร์จากจีนนะครับ ต้องบอกว่าไซส์มาตรฐานเนี่ยที่เราทำบ้านน็อคดาวน์กันที่ยกไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหน้ากว้างประมาณสัก 3 เมตร ลึกประมาณ 6 เมตรนะครับ แต่ตู้นี้สำเร็จรูปเลยคุณผู้ชมนี่เขาประกอบได้ไวแล้วก็ติดตั้งได้ไวมากๆ ก็คือมันสามารถแบบใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาจากจีนเนาะแล้วก็เอามาประกอบในประเทศไทยได้เลย ใช้เวลาในการติดตั้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ 2-3 ชั่วโมง ราคาอยากรู้ไหมครับว่าเท่าไหร่ ต้องบอกว่าที่ผมถามเข้ามานะ มันจะมีทั้งหมด 3 ขนาด จะมีแบบว่า Luxury Villa นะครับ Economy Home หรือจะเป็นขนาดที่มันพิเศษขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ที่ผมบอกเนาะ sizing ที่ผมบอกเนี่ย เป็นโครงเหล็กประมาณนี้นะครับ หน้ากว้าง 3 เมตร ลึกประมาณ 6 เมตร อันนี้เขาน่าจะต่อไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ถ้าต่อไปอีกบล็อกหนึ่งก็คูณเข้าไปนะ ถ้าเป็น3คูณ6เนี่ย ราคาที่เขาขายจากประเทศจีนนะคุณผู้ชมอยู่ที่ 50,000 บาทโดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยเขาสามารถทำเป็นโกดังทำเป็นหอพักทำเป็นอะไรได้เลยนะครับ ถ้าซื้อจำนวนมากนะครับเขาก็สามารถลดราคาได้ อย่างตรงนี้เนี่ยมันคือ 1 บล็อกนะ 1 บล็อก ก็มาต่อกัน 1 บล็อกเอามาต่อกันนะครับ เป็นบล็อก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 บล็อก ก็คือเอาก้อนๆเนี่ยมาต่อมาเรียงกัน turn กันได้ด้วยนะครับ 50,000 บาท ผมคิดว่า